5 วิธีหลอกสมองให้มันเลิกขี้เกียจได้ยังไง 1. หยุดตั้งเป้าใหญ่เกินจนสมองขอถอย ถ้าเริ่มจากเล็กสมองจะไม่ต่อต้าน เมื่อเริ่มก้าวเล็กๆ สมองจะค่อยๆ ปรับตัว และรู้สึกว่ามันไม่ยากอย่างที่คิด 2. หาวิธีทำให้ง่ายขึ้นอีก 50%คือจัดสภาพแวดล้อมให้มันเอื้อต่อการลงมือทำ เช่น อยากออกกำลังกายก็จัดเสื้อผ้าไว้ตั้งแต่คืนนี้ 3. นับแค่เริ่ม ไม่ต้องเก่ง ไม่ต้องเสร็จ ไม่ต้องรอให้เก่งก่อนแล้วค่อยเริ่ม เพราะความเก่งมันเกิดหลังจากเริ่มเสมอ 4. พูดกับตัวเองอย่างเพื่อนไม่ใช่ศัตรู เช่น พูดว่าวันนี้ไม่เป็นไร พรุ่งนี้ลองใหม่น่ะ ดีกว่า นี่แกขี้เกียจอีกแล้วเหรอ 5. ให้รางวัลตัวเอง สมองชอบรางวัลแม้จะเป็นเรื่องเล็กน้อยแค่ไหนก็ตาม เช่น ได้กินขนมที่อยากกินสักชิ้นก็ได้ มันจะช่วยสร้างวงจรบวกให้สมองครับ